ตรงนี้คือพุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ นี่คือบริเวณ ใต้ศาลา ของพระ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ วิวโดยรอบ นี่นะครับ แล้วตรงนู้นคือข้างล่างที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ นี่เป็นวิวโดยรอบนะครับ